แล้วนั้นจะทรงรักษา สิ่งไม่เท่ากับกระสุนของ
แค่สิ่งของท่าน
อ่าอะไรถ้าเรารักษาได้มันก็ด
เอาศีลห้าให้บีริสุทธิ์ก่อนเธอ
ครับ
ได้ง่ายนะ
ให้รักษาได้ก็ดีนะครบไหม
ยังไม่ครบค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะ
หลวงปู่มีแค่นั้นมีแค่นั้น
มีเท่านั้นแหละเท่าไหร่ก็อด
มีแค่ไหนแค่นั้นหมดแล้ว
เอาเอาให้ครบเลย
ใช่
นี่
มีไหม
ค่ะให้คนนี้เป็น
อ่า
ให้คนที่ข้างๆ
เลิกกันเราครบทุกคนนะ
รับจากหลวงปู่เลยรับจากหลวงปู่เลย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้แจกกันไป
จริงๆให้ดูหน่อยด้วย
อย่างอย่างแล้วแต่มีข้าวไปทิ้งแล้วกันได้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้ฝั่งนู้นได้แล้วมาฝั่งนี้มา
นี่
ใครยังไม่ได้มาเอา
พี่เล็กไปพี่เล็กไปเอาที่พี่จิมดิ
ไปเกิน
เอา
พี่จิมเฉยได้ไหม
เลย
ขอด้วย ขอด้วยค่ะ
ขอด้วย ได้ได้ทุกคนยัง
มีได้ยัง ไม่ได้ทุกคนหรอกได้
ได้
เดี๋ยวขอที่หลังเดี๋ยวขอที่หลัง
ได้ขอทีหลังอ่ะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเริ่มพิธีก่อน
ขอที่หลังเพื่อกิเลสของเราขอหลวงปู่ก่อนเลยเลยยังไม่ถวายหลวงปู่เลย
อ่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับได้กิจได้ด้วยกุศลเนี่ยเริ่มได้ครับ ขอโอกาสหลวงปู่ครับ
เร็วก็ยิ้มเลยนะ
เจ้าค่ะอยาก
ใช่ใช่
ขอโอกาสขออนุญาตหลวงปู่บุญมาเจ้าค่ะกล่าวคำถวายเทียนพรรษาพร้อมกันตั้งนะโมสามจบ
อ่านั่งอยู่กันนั่งยิ้ม
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
วสิกะปะทีปานิ
วสิกาปฏิปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกาสาติกานิ
สะปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสีลวันโต
ภิกขุสีลวันโต
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
ระตะนัตตะยัสสะ
รัตนะยัสสะยัสสะ
อภิปูชนายะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสีลวา
ภิกขุสีลวา
อิมานิ
อิมานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกาปฏิปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกาสาติกานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธศาสนัสสะ
พุทธศาสนาสะ
จิรัตถิติยา
จิระทิติยา
เจวะ
เทวะ
อัมหากันจา
อัมหากัญจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจา
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานา ยะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
แก่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
โปรดรับเทียนพรรษา
โปรดรับเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
แห่งพระบวรพระพุทธศาสนา
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
ญาติสาโลหิต
ญาติสาโลหิต
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ยังปรโลกด้วย
เทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
เทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ตลอดกาลนานด้วยเถิด
ตลอดกาลนานด้วยเถิด อ้าวผู้ชายผู้ชายไปช่วยทางโน้น อ่ะเล็ก จับต่อกันอยู่ฝั่งเดียวฝั่งขวาฝั่งขวา เดี๋ยวช้าๆเดี๋ยวพี่ อ่ะวางอ่ะวางบนนั้นวางบนนั้นเอาจับต่อกันสาธุ สาธุ พี่จิมก้มอ่ะพี่จิมก้มโอเค โอเค
อันนี้ด้วย
อ่ะยกส่งต่อ ส่งอ่ะคุณจิมส่งคุณจิมวางเลยคุณจิมยกวาง สาธุ สาธุสาธุ อ่ะสองมือช่วยกันยกวาง สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
ติดระวังติด
ติดเลยไว้ชน
สาธุ
คณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำขอกราบรวบรวมปัจจัยถวายวัด
ป่าโนนสมบูรณ์
ป่าโนนสมบูรณ์หลวงปู่บุญมาเป็นจำนวน ห้าพันห้าร้อย บาท
ถวาย
ถวายปู่
ปัจจัยแยกให้กับผู้ชายปัจจัยให้ผู้ชายปรวนาถวายนู่น
ถวายปู่ไป
สาธุ สาธุ อ่าแล้วถอยออกมาพนมมือ
ตั้งใจขอพรหลวงปู่
รับพรหลวงปู่
ขอขออนุญาตรับพรหลวงปู่
มณิโชติโรโสสุติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุขะปะ ทิโนจัตตโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง
สาธุ
สาธุ
สาธุ ก่อนที่จะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไรพี่คะอันนี้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี โอเค เพื่อจะไม่เป็นการรบกวนหลวงปู่เนาะหลวงปู่หายใจไม่ทันแล้วก็ธาตุขันธ์เนี่ยเรากราบเรากราบพระก่อนแล้วเดี๋ยวใครจะสนทนาขอตะกรุดหลวงปู่ให้ขอเพิ่มนะ
ครับ อ่า พวกเรา
ตั้งใจกราบพระค่ะ
เอากลับมา กลับมา
อะระหัง
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ปู่เจ้าขาขอให้หลวงปู่ธาตุ
อ่ะกลับหลังหันมา